ครับเดี๋ยวขอย้อนไปตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะครับเมื่อวานเนี่ยน้องเนี่ยเขารีบออกจากทางโรงพยาบาลด่วนทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาออกมาด่วนเพราะว่ามีคนติดต่อไปทางคนที่รู้จักว่า จะตามหาน้องว่าอยู่ที่โรงพยาบาลไหนคือฝั่งผู้ก่อเหตุเฮ้ยนี่โรงพยาบาลนะพวกมึงจะทำไมเหรอจะไปโรงพยาบาลกันทำอะไรเหรอนะคือหลังจากที่น้องเขาหนีมาหาผมเขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยโหโคตรน่าสงสารเลยนะน้องเนี่ยเขามีเพื่อนอยู่สมัยเรียนนะเป็นสมัยเรียนอยู่ด้วยกันแล้วเรียนกันมาตั้งแต่เด็กนะพอต่างคนต่างไปเรียนไอ้รุ่นพี่เห็นว่าไปอยู่ด้วยกัน ให้น้องเลิกคบเพื่อน นะมีวิธีการรับน้องนะถ้าไม่ทำตามนะก็ ต่อยเตะนะแล้วก็ต้องพูดคำว่าขอบคุณครับอย่างเดียวแล้วน้องเนี่ยสั่งให้น้องเลิกคบเพื่อนน้องทำไม่ได้ นะก็โดนเนี่ยลุมต่อยลุมเตะ นะ ยึดบัตรประชาชนนะบังคับให้พาไปที่บ้านนะกูรู้นะบ้านมึงอยู่ไหนถ้ามึงไม่ทำอะไรตามกูเนี่ยเดี๋ยวกูเนี่ยจะกด ทั้งครอบครัวมึง นะกูจะกดสังหารมึงทั้งครอบครัว นะครับนะแล้วก็มีการพาน้องไปตามห้อง เขาเรียกเป็นศูนย์เนี่ยมันจะมีศูนย์ฝึกกลางแจ้งแบบนี้นะศูนย์ตรงนี้เนี่ยนะก็จะเป็นแบบที่โดนเอามาต่อยมาเตะกันนั่นแหละนะครับแล้วก็ให้น้องเนี่ยฝึกแบบทหาร นะแล้วก็พาไปที่ห้องนะเอาสเปรย์ นะกดเผาตามตัว นะแล้วก็ขึ้นรอบละ10 คนนะตอนเผาเนี่ยทุกคนต้องถอดเสื้อผ้าทั้งหมด ถอดเสื้อผ้าทั้งหมดปิดตา มัดตาปิดตา นะครับนะแล้วก็ไอ้กลุ่มนี้เนี่ยผมบอกเลยมันไม่ใช่กลุ่มไอ้แก๊งทะลุถุงธรรมดาละ นะมันเป็นพวกแก๊งอาชญากรย่อมๆแล้วนะเพราะมีเงินกองกลางมีการเก็บกองกลางกันเป็นรายอาทิตย์ นะครับแล้วก็เวลาใครมีปัญหานะก็จะเอาเงินเนี้ยคอยช่วยเหลือ นะครับคือ หลังจากที่น้องเนี่ยเขาถูกกระทำมาต่างๆนานาเนี่ยเขาทนไม่ไหวแล้ว เขาก็เลยบอกพ่อบอกแม่ เขาก็พาไป ลาออกที่โรงเรียนแต่ไอ้แก๊งเนี้ย ไปดักลุมกระทืบพ่อลุมกระทืบน้องที่โรงเรียนจนพ่อกับแม่ต้องก้มกราบเท้าขอชีวิต อันนี้นี่คือมันเถื่อนไหม นะ อีกอย่างหนึ่งข้อมูลที่ได้มาต้องฝากถามทางโรงเรียน โรงเรียนเนี่ยไอคนที่เป็นหัวโจกคนที่มาลุมซัดเนี่ยเป็นนักเรียนของท่านอยู่หรือไม่ เป็นนักศึกษาของสถาบันท่านอยู่หรือไม่ สมมุตินะถ้าเขาไม่ใช่สถาบันท่านแล้วเขาใส่ชุดนักศึกษาท่านแล้วไปอยู่ในสถาบันท่านแล้ว กระทืบผู้ปกครอง ทำร้ายคนอื่นได้ในโรงเรียนท่านเนี่ยต้องถามว่าละหลวมไหม ถูกป่ะวันนี้ท่านมีมาตรการอะไรออกมาหรือยัง ท่านบอกว่าเรื่องตรงนี้ท่านไม่ได้สนับสนุน แต่เนี่ยน้องเขาบอกว่ามีรุ่นพี่เก่าๆเนี่ยทำแบบนี้มานานแล้วเนี่ย ท่านมีมาตรการอะไรออกมาจัดการกับเรื่องนี้หรือยังลองย้อนไปสิให้นักข่าวลองไปหาข้อมูลดูเคยมีทหารคนหนึ่ง เคยถูกทำแบบนี้เหมือนกันหรือไม่ เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นครั้งแรกหรือไม่ลองไปย้อนดู นะครับวันนี้นะโอ้โหน้องเนี่ยเขามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยถือว่า มันเหลืออดเหลือทนแล้วนะตัวเองโดนลุมซัดพ่อโดน ลุมกระทืบ ตัวของ กลุ่มเนี้ยอ้างรู้จักโอ้โหไอคนนั้นรู้จักคนนี้วันนี้ นะผมประสานทางท่านผู้การนนทบุรี เมื่อคืนเนี่ยท่านผู้การเนี่ยทำอะไรอยู่ไม่รู้ท่านยกเลิกหมายเลยบอกมา เดี๋ยวท่านช่วยเต็มที่เรียกท่านผู้กำกับสภ.เมืองนนท์ทุกคนมานั่งคุยกันเร่งดำเนินการแล้วดูว่าด้านหลังเนี่ยเห็นอะไร ที่บอกอ้างรู้จักคนนั้นคนนี้คนใหญ่คนโต นะเป็นกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ พวกท่านจะชนะเจ้าหน้าที่ตำรวจด้านหลังนี้ได้ไหม ดูทุกคนมาเนี่ยนะวันนี้นะเขาเห็นตรงกันว่าไม่อยากให้มีองค์กรเถื่อน นะอยู่ในพื้นที่ของนนทบุรี นะครับทุกคนนะ ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย
วิดพื้นลุกนั่ง แล้วถ้าเขาเตะหรือเขาต่อยเราโดยแบบว่า ทำโดนตัวเราครับเราจะต้องขอบคุณทุกอย่างครับ ต้องขอบคุณครับทุกอย่าง
เวลาโดนกระทืบเลยนะ
ใช่ครับโดนทำอะไรครับก็ต้องขอบคุณครับทุกอย่างครับ
โดนต่อยก็ต้องขอบคุณ
นอกจากนั้นมีทำอะไรอีกที่เราส่งสูง
แล้วถ้า มาพูดว่าไม่ครับแบบว่าเขาจะเป็นกฎครับถ้าพูดว่าไม่ครับเขาจะให้ออกไป เผาทางด้านข้างหลังครับ
เอาไปทำอะไรนะ
ไปเผาแบบว่า burn ครับ
ใช้ทำยังไงเบิร์นทำไง
เอาสเปรย์ครับแล้วก็จุดไฟแช็กแล้วก็กดสเปรย์
แล้วไฟก็เข้ามาเผาตรงไหนบ้างครับ
ใช่ครับ ส่วนอวัยวะเพศครับ
ไหม้หมดเลยป่ะ
ก็ burn ครับก็คือขนไหม้ครับ เขาจะให้ท่องชื่อเพื่อนแล้วเราก็ต้องขอบคุณครับ
ตรงนี้เขาล้อมด้วยปิดด้วยเลยปิด
ใช่ครับปิดด้วยผ้าใบสีฟ้าครับ
มือถือปิดเลย
ใช่ครับ
แล้วเวลาเข้ามายังไงมีชาวบ้านเห็นไหม
ไม่มีครับ
มาที่กี่คนนะรุ่นพี่เวลามา
50ครับ
มา50 คน
ตัวเขาอะ
ใช่ครับ
ตัวเขา50เลย
ไม่ครับถ้าเพื่อนอะมา50คนครับถ้าพี่มา10กว่าคนแต่จะมีพวกรุ่นปีเก่ามาด้วยครับ พวกศิษย์เก่าหรือว่าที่เคยรับน้องแบบนี้เขาจะเข้ามาด้วย
พวกที่ไม่ใช่สถานะเป็นนักศึกษาอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
พวกข้างนอกนะ
ใช่ครับ
แล้วมีอาวุธอะไรมาบ้างไหม
มีมีดครับ ถ้ามีดเขาจะให้พกทุกคนเลยครับ
พกทำไม
พกเขาบอกว่าไว้ป้องกันตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาทำหามาให้หรือเราไง
เขาจะให้เราหาเองครับ
เป็นมีดเป็นขนาดไหนเนี่ย
มีดประมาณยาวประมาณเนี้ยครับ
เพื่อให้ รู้ทุกคน
ใช่ครับ เขาแล้วเขาก็จะยึดก่อนเข้ายึดโทรศัพท์ยึดมีดเราก่อนเข้าเขาจะวางไว้ข้างหน้าครับ แล้วเราเข้ามาฝึกแบบตัวเปล่าครับ
ครับ
แล้วพวก
ก่อนหน้ารุ่นเราตรงเนี้ยมันจะมีคนมาฝึกก่อนหน้าเราไหม
ใช่ครับมีครับมี
มีก่อนหน้านี้แล้วแสดงว่าตรงนี้มีมานานแล้วดิ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราเคยถามเขาไหมว่าสักกี่ปีมาที่ผ่านมาถึงมีกิจกรรมอะไรแบบนี้
มันมีกันมาเรื่อยๆครับเหมือนสานต่อกันมาเรื่อยๆเลยครับ
และไอ้ลูกพวกรุ่นพี่กลุ่มนี้เขาก็ยังคงเรียนอยู่ที่มหาลัยอยู่ใช่ไหม
บางคนก็ไม่ได้เรียนแล้วครับ